ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพามาชมสวนไผ่ นะครับหน่อไม้กิมซุง นะครับ วันนี้ พาทีมงานมา บ๊ายบายหน่อยจ้าบ๊ายบายนะครับ พาทีมงานเข้ามาจะพา เพื่อนๆนะครับ พาคุณผู้ชม นะครับ เข้าไปเยี่ยมชมสวน หน่อไม้นะครับ ป่าหน่อไม้ ไปดูกันนะครับ วันนี้ก็ออกทำงาน ปกตินะครับ ก็ได้มีโอกาส นะครับ มา เจอเพื่อน นะครับ เพื่อนทีมงานของ คุณพี่ไพฑูรย์ปันปิน นะครับ พามาเยี่ยม นะครับอันนี้คือหน่อไม้ ไผ่กิมซุงนะครับ วันนี้ขออนุญาตเจ้าของสวนนะครับคุณพี่เขาพามาเยี่ยมชมนะครับ
เต็มมาดีเลยเฮ้ย เต็มกระเป๋งเหรอ
เอาเลี้ยงดีๆดิ โอ้ยโยนไปโยนไปมันก็เต็มมันเนาะ
เฮียเรียงดี
ฮะ
จะให้ที่นี่
เลี้ยงที่นี่กัน
ๆเรียงดีๆจะได้
ไอ้คูณกอหน่อย
ต้องพูนกอใช่ไหม
ใช่
ถ้าพูนกอเนี่ยพี่มัน รากมันไม่ลอยเหรอกอมันไม่ลอยเหรอ
ใช่รากมันจะไม่ลอยตอนนี้รากมันลอยปุ๊บหน่อมันจะเล็ก
ไปทำข้าวหลาม
เหรอ
ฝั่งโน้น
มาไอ้ใครๆเขาเอาไปทำข้าวหลาม
ฝั่งโน้นมีสักไร่นะมั้ง ฝั่งโน้นนะมันไม่ขึ้นโคนเพราะ
ครับ
เนี่ยทำข้าวหลามได้เนี่ย
มัน ไม่ค่อยตัด
มันทำไม่ได้บอก
ใครเนี่ย
ก็บอกปัญหา
ทีนี้คือมันต้องเอาดิน ถมใช่ไหมหรือยังไงพี่
ใช่ใช่
มันทำไม่ได้ไม่เหมือนก็ไผ่ธรรมดาเรา
เอาล้อมปุ๊บแล้วก็เอาไอ้เนี่ยเศษมัน
เอา
หมกมันหน่อมันจะพุ่งลงล่าง
เขาไม่เอาไปทำ
เอาเหรอ
เข้ามานี่
ถ้าลักษณะแบบนี้อะพี่ถ้ามันเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันก็จะลอยมันก็จะ
เต็มที่มันไม่ได้โดนแดด
มันก็ไม่ถึงกับลอยนะอย่างเงี้ยอย่างนอนเนี่ย
ครับ
ถ้าพูดถึงนอนนี่ถ้าพูดเราตัดนอนนี้ปุ๊บมันจะแตกลงไปนี่ออกสองสามหน่อ
แตกแขนง ที่
มันก็ลงมุดล่างนี่แหละมุดใต้ดินใช่ไหม
ใช่มุดอีก ถ้าตัวไหนมันขึ้นไม่ได้อย่างนี้เดี๋ยวมันจะออกนี่อีกเนี่ย
ครับ
มันจะออกเลยเนี่ย
แม่ปลูกมาหลายปีแล้วเนี่ยนะ
จะทิ่มลงมาอีก
แกปลูกหลายปี
4 ปีมั้ง
เลย
4 ปี 3-4 ปี
โอ้โห
อันนี้ผมกำลังศึกษานะพอดีแหละมาเจอสวนพี่ก็
แกปลูกแน่นอนเลย
เนี่ยดูมัน
แกเป็นคนปลูกด้วยไง
เนี่ยดูอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับ
อย่างเงี้ยเราตัดนี่มันจะออกมันจะแตกออกเนี่ยอย่างเงี้ยเราตัดมันจะแตกออก
อ๋อ
เนี่ยอย่างงี้มันก็ออกมา อย่างนี้ออก
อืม
เนี่ยเราตัดเนี่ยมันจะออกมาเรื่อยเนี่ย
โอ้ไม่ไปเลยพี่ตรง
อืม
เดี๋ยวมันจะแตกออกนี่
นอนเลยเนี่ย
อืมครับ
มึงไงเนี่ย
แตกลงนี่
มั
เพี่ย
นก็จะขึ้นมาลอยๆนี่แหละเหรอยัง
สามนอ
ใช่ใช่มันจะทิ่มลงล่าง
ไง จะทิ่มลงล่างก่อน
ทิ่มลงใช่แต่ถ้าบนมันก็ที่ออกบนที่
คนเยอะๆ
อืม
ล่างๆมันก็จะออกล่างมันก็จะมีออก
เขาแจ้งอย่าง
อย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยมันก็จะมีออกเนี่ย มันจะออกไปเรื่อยอย่างเงี้ยเราตัดนี่ไปปุ๊บมัน
อืมอืม
มีหน่อยาวๆด้วย
ก็จะมีแต่มันจะทิ่มออกออก
เฮียนอ
แล้วทีนี้เดี๋ยวผมถามพี่หน่อยว่าถ้าอย่างเราจะเอาไว้ลำใหม่อ่ะเราเอาออกมามันขึ้นมาข้างนอกนี่ดีไหมหรือจะต้องเอาไว้ข้างใน
ก็ดี ถ้าอันนี้มันจะขยายกอดีกว่า
ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
แล้วยิ่งขยายพันธุ์เนี่ยจะขยายง่าย
โอ้โหคุณวะ
พวกนี้
ทักลากคุณเลย
อืมครับ
ไหนสักละ
น้องใหม่พูดอ่ะพูดอ่ะน้องพูดมึงเนี่ย
ขยายพันธุ์ดูที่มันเอ็นอ่ะที่มันเอ็นฟูมาปุ๊บรากมันจะออก
ครับแล้วผมก็ไปขอเขาอย่างนั้นแหละเอาไปทำไว้ที่บ้านนะ
เมื่อวานนี้ตัดให้เห็นไหมเนี่ย
อ่า
โอ้มึงเอาไปขายแม่งเลยเนี่ยที่
เดี๋ยวอ
ไม่
ไปขายทุกวัน
อกอยู่
ตัดออกเลย
อยากจะปลูกก็กินแล้ว
หน่อใหญ่เนี่ยต้องเอาออกเนี่ยนะ
อืม เนี่ย
โอ้ปลูกก็ได้กินเลยเนี่ย
นี่
นี่อย่างงี้ไงเนี่ยพี่เขาตัดให้อยู่เนี่ยอันเนี้ย ไปปลูกขึ้นเลย
เนี่ย
เออให้กูสักสองต้นที่ให้
เนี่ย
<laughs>
เนี่ยจะเสียขึ้นเลยเนาะเนี่ยเนาะ
พอมันมีรากอย่า
ทำขึ้น
เอาไปทำก่อนไหม
ไปแช่น้ำ ไปแช่น้ำไว้นะคืนนึง
เอาไป ทำใส่ถุงใส่อะไรก็ได้
ทำไว้ก่อนก็ได้
โอ้ทำไปก่อน
นะครับวันนี้
เออ
มาเที่ยวชมสวน
เอาไป ปลูกเลยก็ได้
เอาไม่เอาไปนะ
ฮะให้อัพ
ไม่เอาไป
เดี๋ยวหาแล้วก่อน
พันให้อัพ
เอาฟันไป
ดูนะน้ำใหม่โคลีคลีอยู่
เดี๋ยวหาที่มันเป็นนั่นเลย
โอ้ยแบบนี้ไม่ต้องได้ขึ้นเขาดีเนาะ
นี่ครับหน่อไม้ขึ้นออกมาอย่างนี้นะครับ
โอ้คักแท้ ทำไม
เนี่ยมาดูตรงนี้เนี่ย
บรรยากาศสุดยอดเลยเฮ้
แล้วตัดเนี่ยเนี่ยตัดนี่ออกนี่ออกนี่
เรือ
นี่ นี่เห็นไหม
ครับ
หน่อเนี่ยมันจะออกสามหน่อแล้วหนึ่งสองสามเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ออกหน่อหนึ่ง
เขาไม่ให้มันเยอะ
เออลำ
อัน
มึงรีบ
ก็ไม่
นี้ก็เริ่มจะแตกเนี่ย
ตัดมันให้หมดเนี่ย
จะแตกออกมา
เขาก็นั่นอ๋อเขาแต่งเรื่อยๆ
ที่
แต่งแค่ปีละครั้ง
จะออก
ถ้าเอาอะไรมากบเนาะกบ
เอง
ใช่
โคนมันอืม
พวกนี้ก็ต้องเอาออกทิ้ง
เรือ
พวกแขนงอ่ะจริงๆนะตัดเอาไว้สักสี่ห้า ลำพอ
อืม
เรือ
มันมาเลี้ยงเนี่ยมันจะออกมันเนี่ย
อืม
หลายกุกหลายหน่อย
เพราะหน้าเนี่ยมันจะ หน่อไม้ป่ามันออกเยอะมันก็จะไม่ไป
เรือ
ราคา
ราคาไม่ได้
ราคาไม่ดีเนาะตอนแรงๆเนาะ
อืม
โล10 บาท15 บาทเนี่ย
เอาหน้าแรงฝนไม่ตกมันก็จะขึ้นดิ
ตอนนี้นะโลละ 10 บาท 15 บาท
ต้องเอาน้ำใส่
ใช่
หน่อไม้สดเนี่ยนะพี่
หน่อไม้สด หาไอ้ ที่วานมันตัดตรงไหนวะ แต่มันต้องมาหาตัดอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับ
ที่มีรากอ่ะ อย่างงู้นเราก็ตัดเอา
อ่า
อย่างเงี้ยเองก็ขึ้น
นี่ให้มึงมานอนใต้นี่ได้เลยนะเนี่ย
โอ้ยยุง
ยุงเยอะ
เอาเต็นท์มันกลางนอนกลางคืนอ่ะ บรรยากาศอ่ะ
มีราก
แล้วกี่วันนี่ตัดพี่
นี่พรุ่งนี้ตัดแล้วพรุ่งนี้เริ่มตัดแล้ว
ทีนี้เดี๋ยวเวลาเราเลือกตัดอะอย่างเนี้ย ขนาดนี้พอไหมที่จะตัดหรือจะต้องให้โต
ถ้าเราจะอัดปิ๊บเนี่ยขนาดนี้ประมาณนี้
ยุงเต็มแขน
แต่เท่าเซาะขาย
โอ้ยุงนี่วะเนี่ย
สด ขายสด
ยุงเกาะแขน
ประมาณนี้
อ๋อถ้าเราขายสดประมาณนี้
ใช่มันจะหน่อมจะอวบ
อืมครับเนี่ยขนาดนี้นะโล10 บาท15 บาทเนี่ยนะณตอนนี้นะ
ไอ้ไม่รู้ไอ้ณตอนนี้ณเราก็เฉลี่ยแบบยาวๆเลย
ยุงกัด
อืม
เต็มแขน
10 บาท 15 บาทแต่
โอ
อืม
10 บาท 15 บาทเราไม่ขาย
้
อืม
ครับ
คักเลย
ครับ แต่ถ้าหน้าแรงเนี่ย
โอ้ต้องหัวลืมๆเฮ้ย
โล 30
พอละมั้ง
หน้าแรงนี่สูงสุดได้เท่าไหร่
เด็ด
30
30 บาทหน่อไม้สดเนี่ยนะ
35 40ใช่
เราเอา
ทั้งเปลือกเลย
เยอะแค่ไหน
เขากำลังสัมภาษณ์อยู่
ครับทั้งเปลือกเลย
ทั้งเปลือกเลย30 30แล้วใส่ไปสองถุงถุงใส่เป็นถุงถุงไป
เราไปส่งแม่ค้าอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ตามหมู่บ้านเรา
ตามหมู่บ้านเนี่ยแค่หมู่บ้านนี่ก็ไม่พอขายเนาะ
หมู่บ้าน ไม่พอขายสั่ง ต้องสั่ง
ต้องสั่งเนาะ
ฝั่งนู้นนี่เสื้อใหญ่
โอ้โคตรยุงเลย
ยุงเยอะ
โอ้มึงต้องเอายากันยุงแม่งมาจุดเป็นจุดหย่อม เนี่ย เอาไว้แม่งต้นไผ่เลย
นะครับวันนี้
เดินชมสวน
นะครับมา สวนไผ่ของคุณพี่นะครับวันนี้พาเข้ามาดู
คุณน่ะ
นะครับแล้วก็ตัด
ตรงนั้นก็เจ้าที่แกนะ
กิ่งให้ไปชำ นะครับต้นไผ่ต้นนี้ต้องสวยแน่นอนครับออกลูกต้องออกลูกดกแน่นอนครับมีพรีเซนเตอร์สวยด้วย
โอ้โห
นะครับ
ยุง
ยุงก็เยอะนะครับคุณผู้ชมนะครับ
เนาะ
นะครับหน่อไม้นี่ครับ วันนี้ครับถือโอกาสนะครับได้มาเรียนรู้สวนไผ่ของคุณพี่นะครับพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่ตำบลวังเพิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับ เห็นคุณพี่บอกว่าประมาณกี่ไร่ประมาณ3 ไร่นะมั้งนะครับยังมีป่าใหญ่ตรงนู้นอีกนะครับคุณพี่ก็จะ พาเดินไปตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับที่ตรงเห็น หนาๆทึบๆตรงนู้นนะครับอีกป่าหนึ่ง นะครับ บริเวณนี้ก็จะมีปลูกนะครับมีต้นสะเดา นะครับน่าจะเป็นต้นสะเดาสะเดาหวานหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
แต่กิ่งแตกนะคะ
เราไม่เด็ดยอดมันจะขึ้นแต่มันก็ยังไม่ได้
ยุงเยอะครับกัด
ของกูส่งริ้วส่งริ้วเลยกูอ่ะ
ยอดเลย ยอดปุ๊บแตก
ไม่มีใครบอกกูสักหน่อยเว้ยเป็นโดนจีเด็ดยอดอ่ะ เต็มลูกดกนั่นเราสูง
<laughs>
เอาเด็ดยอดออก
นะครับป่าไผ่ตรงนู้นนะครับป่าเห็นพี่ก็บอกว่าเป็น
เด็ดยอดปุ๊บ
โทรมานานแล้วนะใครจะกล้าบอกเขารู้ก็รู้
สวนใหญ่ฝั่งนู้นนะครับ ยุงเยอะครับ
เด็ดยอดไว้เนี่ย
เด็ดยอดอะไร
โรงงานรถเด็ดยอดเลยมันแตก
แตกกิ่งแตกราขา
ใช่ไหม
ต้นสวนตรงที่ของแก
นะครับส่วนหนึ่งตรงนี้นะครับต้องไปอีกฝั่งนู้นนะมีคลองฝางกั้นอยู่
ข้ามฝั่ง
นะครับยุงเยอะนะครับ
มันมีเรืออะไรขึ้นเรือเนี่ย
อ๋อ
เรือก็พายก็สวัสดี
แล้วเวลาพี่แกไปไง
จมน้ำกลางน้ำ เรียบร้อย
นี่ข้ามคลองข้ามเลย
อันนั้นป่าใหญ่เนาะ
นะครับหน่อไม้เป็นป่าหน่อไม้กิมซุง
ปลาใหญ่ โอ้ไม่เคยเข้ามาสักที
นะครับ
ดินก็ดี
สนใจพิกัดตรงนี้นะครับสนใจอยากได้หน่อไม้นะครับติดต่อ
กูไม่เคยเข้ามาสักที
มาได้นะครับ
มีเป็นเดา
โอ้ยุงกัด
ทวาย
ยุงเยอะมาก
เก็บยอดเขาไว้
พี่เห็นลุงนั่นไหมลุงอะไรที่ใส่ มุ้งไปตะข่ายที่แก
เก็บยอดไปเลยเนี่ย
นะ
เดา
ครับถ้าเข้ามาป่าไผ่อย่างเงี้ยครับ ต้องใส่ เสื้อแขนยาวนะครับ
กะเพรามันสะเดาสวาย
เออ นู่นต้นหลายต้นอยู่ตอนนี้เปลี่ยนกำลังเริ่มเปลี่ยนยอด
เรือ
อืม
อันนี้ก็ใช่มั้งนั่นน่ะ
เออมันเปลี่ยนแล้วนี่แหละเนี่ยเปลี่ยนยอดใหม่มาเปลี่ยน
เรือ
สะเดาขมเราเนี่ย
แล้วผมแต่ว่าเขากิ่งมาทาบ
แต่เรา
โอ้
เอายอด
เอากิ่งมาทาบ
มันเอาจริงมาทาบเอาถ้าเอาผมมาเหรอ
พี่ยอดมาทาบ
เออใช่
เออมันเข้าใจหัวดีสิวะ
โคนเป็นสะเดาขมแต่ยอดเป็นสะเดามัน
มึงก็ไปทำยังไงอ่ะ มึงก็มาต่อยังไงวะ
ก็เอายอดมาใส่
ขอยอดมาทาบ
นะครับ
เอายอดมาทาบเลย
สะเดาทวายนะครับ อันนี้เอายอดมาทาบ
ไหนยอดขนาดไหน
ก็ยอดอย่างเงี้ย
ตัดขนาดไหน
เราตัดนี่เลย
เนี่ย
เราตัดแล้วก็เอายอดนี่อย่างต้นนี้เนี่ย
มาทาบใส่แล้วก็เอาพันไว้ใช่ไหม
เออพันแล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นต้นขมแต่ยอด อีกอย่างนึง
ต้นโขมแต่ยอดมันเป็นมันใช่ไหม
เออแล้วมันจะออกก่อนเขาก่อนเขาอยู่เดือนนึง
โอ้บอกนี่ตลาดเกิด ฮะ
มันจะออกก่อนเขา
พี่ลองชิมดูสิยอดมันจริงไหมพี่ลอง
ตลาดเกิดเสริมมันเนี่ย
เด็ดมาชิม
ป่าไผ่ฝั่งนู้น
โน่นโน่นยางอันนี้เขียว
ยัง
<coughs> นะพี่
โน่นนะโน่นนะ
สวนไผ่ฝั่งนู้นเหมือนกอจะใหญ่เนาะ
อันไหน
ใช่โน่นมันไม่ค่อยมีคนไป
อืม
มัน
เอ้าแล้วฝั่ง
ไม่ค่อยมีคนไปเก็บ
ไม่มีคนมารักลูกฝั่งโน้นนะ
ก็มีแต่ของเยอะมันก็เยอะ
เพี้ย พี่รู้จักเพี้ยกระสอบไหม
เออเพียงกระสอบเยอะ
มึงไปทำสะพานไงเวท
<laughs> เพี้ยกระสอบ
โอ้ยิ่งทำยิ่งหนักเลยเอาฝั่งมันไม่พอมาเอาฝั่งนี้
มาฝั่งนี้อยู่เลย
เออเอาฝั่งนี้อีก
เอาลองชิมดูสิ
เอากันนั่นแล้ว
นี่เรืออยู่ตรงนี้นี่เรือ
ไม่เคยชิมดีกว่า
เคี้ยวๆดูดิ
อ๋อมีเรือครับมีพี่เขาจะมีเรือข้ามฟากนะครับเข้าไปป่า
นี่
เวลาว่าจะ
ใหญ่ตรงนู้น
อืม
ไปตัดลอง
ลองชิมดูไหม
อ่า
มัน นี่กินนี่
เวลาจะไปตัดแก้วขี่เรือไป
เออเรืออยู่นี่เนี่ย
นะครับตอนนี้คือจะมีคลองน้ำ นะครับ
ระวังเตะลวดนะ
กัน ระวังเตะลวดนะระวังสะดุดนะ
นี่แหละ
ลวดไปทับงัวนี่เรือข้าม
นี่นะครับ นะครับเนี่ยจะมีเรือนะครับ เรือข้ามฟาก นะครับ ข้ามไปเก็บหน่อไม้ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นสวนของ
โอ้มีเรือข้ามฟากอีก
คุณพี่นะครับ
ก็นี่ไง
ฝั่งนู้นกอหนาเนาะไม่ค่อยได้แต่งมั้งพี่ทางนู้นนะ
ไม่ค่อยได้แต่งใช่ไหม
ไม่ได้แต่งกอ
โอ้ยไม่ต้องเอาพายดอกอันขนาดเนี้ยเอาเชือกผูกฝั่งนู้นฝั่งนี้เลย
ก็ลากเลย
ลากเอาดึงปึ๊บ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 ถึงเลย
อ๋อ แต่เดี๋ยวไอ้คนฝั่งโน้นจะมาลักของฝั่งนี้มันก็เชือกไป
<laughs> นะครับ
ดึงเชือกใช่ไหม
โอ้เท่ว่ะ
ฝั่งนู้น
แล้วก็สะพานมีสะพานข้ามอยู่นี่
แต่ที่หมาย เดี๋ยว คนมาราคาโอ้ยพอดีเลยกู <laughs> มาลักฝั่งนี้เท็จเลย
มีสะพานข้ามตรงนี้
อ๋อเวลา เราก็ข้ามไปตัด
ใช่
ป่านู้นประมาณกี่ไร่พี่ป่านู้น
ตัวนี้น่าจะได้3
ไผ่
ไร่หรือเปล่า
อ๋อเราที่เรามองเห็นประมาณ3 ไร่เลยเหรอ
ประมาณ3 ไร่
ข้าวน้ำหอมทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ๋อ
ดูน้ำกว้างไปอยู่เนาะ
ครับ
ทานน้ำ
กับข้าวน้ำหอมทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้ปลูกเยอะ
แล้ว
ปลูกอะไรไปเลย
ตรงที่ของพี่ตรงนี้ไปถึงไหน
ตรงนี้แค่ป่าไผ่เนี่ยตรงนี้ประมาณไร่
แค่ มันจะยาวๆไปใช่ไหมครับ
ใช่
ยาวไปตามคลอง
อ๋อ
ที่มันเมื่อก่อนสมัยก่อนมันเป็นที่สองแปลงอีกแปลงมันเยอะ
นี่
ทีนี้มันโดนคลองมันโดนอะไรมันเหลือน้อย
ต้นมะขามนี่ทำบ้าน
แกงเปิก
ไว้หลังนึงได้เลยเนี่ย ทำจนต้นมะขามนะ
คนละสองนอกสองนอก
คลองนี้คลองธรรมชาติใช่ไหม
คลองธรรมชาติ นี่น้ำไม่แห้งเฉพาะตรงนี้น้ำท่วมหัว
เฮ้ยไม่ใช่ปลาเต็มเลยเนี่ย
โอ้
ดูดน้ำให้จังเลยนะ
วิท วิท
ก็ดูดขึ้นมารถไม้รถอะไรได้
ไม่ใช่ปลาเต็มเลยเหรอ ฮะ
น้ำใส่เอาไม้
โอ้ดีจัง <coughs> ตอนนี้ของผมที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยผมจะเป็นบ่อเป็นบ่อบาดาลพี่
วิท ไม่ใช่ปลาเต็มเลยเหรอ
นะ
น้ำแบบนี้จะดีกว่าเนาะ
น้ำ
ดี
ค่ะ
โอ้ย
บ่อบาดาล
อย่างไงดีกว่า
น้ำมันดี
บ่อบาดาลพวก
ฮะ
แมมเอาไหม
ชาวบ้านไผ่นะบ่มันใช้ได้เพราะว่าไอ้พวกนี้มันไม่ได้
ลุง
มันลดนะให้มัน
แมมเอาสิ
นั่นนะลดให้
มัน
ถกไป
ขึ้นอย่างเดียว
ไม่เหี่ยวหรอก
ปลูกกันเลย
ไม่เหี่ยว
ปลูกแล้ว
บาดาลน่ะเหรอ
น้ำบ่อบาดาลมันเหี่ยว
ได้
ไม่ถกไปปลูกกันหรือ
แต่บอกถามว่ามันกดไหมตัวนี้มันไม่ได้กดเป็นนั่น
ถอนเอาไปปลูก ถอนขึ้นไหม
กัน
อ่า
บ่อบาดาลมันเป็นในหิน
มันเป็นน้ำธรรมดา
ขึ้นเหรอ
ปูนหินอะไรระวันลวด
น้ำธรรมชาติเนี่ย
อ่า
โอ้ยไม่ขึ้นหรอก
จะนางเนี่ยจะนางเนี่ยนะนั่นนะมีตัดไปที่นู่นนะเยอะไป
ขึ้นหรอ
เออ
นี่
นะครับมา
แกจะเอาไปปลูก
โอ้
จะมาป่าหน่อไม้ก็ยังเอายานางอีก เอายานาง
ต้องขุดเที่ยเนี่ย ขุดเที่ยวลากมันเนี่ย
<laughs> เอ้ย ไม่ต้อง
มันต้องขุดเอาหัวมันไปอย่านั่งอ่ะ
ดูก็เอาอย่างนี้แหละไปเสียบ
ที่
ไม่มีหัวหรอก
เดี๋ยวเปื้อนเดี๋ยวเปื้อนเราต้องไปทำงานอีกอยู่นะ <laughs> นู่นนะพี่เขาตัดให้นู่นกอนู่นนะ
โอ้ยังใช่ก็ที่ติดอยู่หรอก พอละเอ็ม ไปเถอะ
ไป
ของส่วนมันหนูว่าเด็กไม่เป็นอะไร
เดี๋ยวไว้ นู่นไปดูไอ้นั่นนี่เนี่ย
ไป
ดูอะไรอีกอ่ะ
สวนสละ
สลัด
ไปดูสละกันนะครับ
กินได้ยังอ่ะเฮ้ย
วันนี้มาดู
ไม่รู้หรือเปล่า
มาชมสวนไผ่
มันจะได้2 ปีกว่า
พี่ตูน กินได้ปะ กินได้ปะ
มาชมสวนไผ่นะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับเป็นสวนของ
ก็เป็นไร่เนี่ยเฮ้ย
คุณพี่วิทย์
มันเป็นไร่ธรรมดานี่เนี่ย
นะครับก็ พื้นที่ก็หลายหลายไร่อยู่นะครับเป็นน่าจะเป็น10 กว่าไร่
ฮะ
นะครับก็จะมีปลูก
โอ้
ป่าปลูกผัก
ยมันตั้งเหยียบมันหมดเสีย
ปลูก
ดินมันปนสาย
อะไร ต่างๆนะครับ
เยอะ
ปลูกไผ่แล้วก็จะมีสวนสละนะครับเราเดินไปดูสวนสละกัน
ที่แกเยอะแกเลี้ยงวัว
ถางคุณจะถางให้เพี้ยนนะมันจะได้ละไม้
นี่เหรอต้นนั้นน่ะ
พอดีวันนี้มาแนะนำ สมาชิก นะครับก็เห็นสวนไผ่ก็เลยหยิบ
กับเขา
กล้องขออนุญาตเจ้าของสวน
ต้นนี้เนาะ
พาเข้ามาชมสวนนะครับ
แม่ม
ฮะ
ตับเต่าโพต้องได้ปลูกเลยเห็นไหมเนี่ย
อะไรนะกะเพราป่านะ
พอเปล่า เขาตะเภานะเนี่ยตะเภาเนี่ย
หอมหอม กะเพราป่า
หอมกรุ๊บ
ครับอันนี้ คุณพิวิทย์ชวน
หอม
โอ้ย
พามาดู
เราเหยียบด้วยเนี่ย
ป่า
นะครับสละ
มันกำลังจะเริ่มออก
นะครับ ต้นสละ
ก็ใช่นั่น
นี่ครับต้นสละครับคุณผู้ชม
พี่ทำยังไงมันจะ รอด หนู
ไหน
โอ้นี่ต้นสละจีเนี่ย
เพาะมันขึ้นนะ เพาะมันขึ้นแล้วไม่เอาไปลงดินมันไม่
นะครับนี่สละ
ไม่พวกนี้ต้องไปเอาพันธุ์ที่เขา
รอดอ่ะ
ซื้อพันธุ์เข้ามามีตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อ
จะพูดมีมันจะไม่อีก
มันต้องมีตัวผู้ตัวเมียนะครับถึงจะมีลูก
200ตัวเมีย200ตัวผู้20
เยอะ
นะครับบริเวณนี้เป็นสวน
เป็นชีวิตเลยเนาะ ต้องปลูกใกล้ๆกัน
สวนสละ
มันอร่อยกว่าลูกอันนั้นไหม
นะครับ
พี่
เขาบอกว่า
ลูกอันนั้นหนึ่ง
ต้
ลูกอินทผลัม
นะ
องซื้อพันธุ์มานะครับ อย่างที่เราเคยกินลูกแล้วเอาไปปลูกไว้นะครับ
เปรี้ยว
ไม่ได้ครับ พี่ก็บอกว่าต้องไปซื้อนะครับ ตัวผู้200ตัวเมีย
ไม่ต้องไปไหนกันเลย
300อะไรนี่แหละต้นมันนะครับ ต้น
อยู่กับป่าเลี้ยงวัว
นะครับ ก็ถึงว่านะครับที่บ้านนะครับแม่บ้าน
สละนี่ถ้า เราต้อง
กินแล้วไปปลูกเพาะขึ้น
เลิกคุยเลย
กลัวหนูนะ
นะครับ มันจะไม่มี
ทุน
จะไม่ติดผลผลิต
เป็นสิบเลยฮะ
กลัวหนูเขาถาม
นะครับ
มันแทงมางี้ปุ๊บ มันก็
ทีมงาน WP นะครับ
มัน
ลุยสวน
พวง
นะครับลุยสวน
ต่อไปไม่ใช่รถ10 ล้อมาเข็นเราเลยเนาะนี่ใช่ละ
มันก็
จะปลูกหลายต้น
วิทย์
200 ตัวเมีย 200 ตัวผู้ 20
เอาแม่งรถ10 ล้อเข็นไปเลยได้มึงเนี่ย
นี่แหละจะแตกออกมาเป็นลูก
ตัวเมีย 200
เออ
ตัว
ตัวผู้20
ต้นหนึ่งอะไรครับ เรืออะไรนะ
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
ต้นละไม่ใช่
อันนี้มันเป็นลูกกินหวานนะเนี่ย
อ๋อ
ตอนที่ซื้อตัวเมียเนี่ยต้นละ
ใช่ ต้นไอ้เนี่ย
ไอวิทย์
200 200 ตัวผู้ 250
รอมันเอาไปขัด ทำไอ้นั่นขัดหน้าได้
อ๋อครับ
ต้นอันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
ต้นนี้เป็นสาว
ที่มันเป็นลู
เอามาทาหน้า
กกลมๆใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นไหล
ไอ้นั่นลูกตับเต่าอะไร
ขัดหน้า
<laughs>
ไม่ใช่
ขัดแล้วก็เอาผงมันมาทาหน้า
ต้นเขาเรียกต้นอะไร
เดี๋ยวนี้มันเหลืออยู่100 กว่าบาทมั้งไอ้
ลูกตบเต่าอะไรที่
พันธุ์มันน่ะเหรอพี่
พันมันเนี่ยต้นละ100 กว่าบาท
เออ
อันนี้มึงปลูกเองเนี่ยวิทย์
นะ
มึงอ่ะ
ปีเลย
โอ้โห
เนี่ยกำลังเริ่มเนี่ย
นี่ไม่ใช่ เสียวิทย์นี่แล้ว
กำลังเริ่มแทง
โครงการระยะยาวนี่วันมึงเนี่ย
ผมให้งัวมัน ปลูกกล้วยก็ไม่ได้
เรือ
ใช่
มันต้องปล
ไม่ได้เพราะอะไรหรอู
กอย่างนี้ได้เนาะ
งัวมันกินหมด
ใช่
กินกล้วย
มันไม่ได้
โอ้นี่เป็นหนามแม่งไม่กล้ากินเลย
มันไม่ได้เพราะอะไรหรองัวมันกินหมด
กินไปทีเดียว10เลยเป็น10เลยอ่ะจุ่มหนึ่งอ่ะ
ไอ้อย่างนี้มันเข้าใกล้ไม่ได้
อย่างนี้เราปล่อยงัวได้งัวเรามีเยอะ
วาย มันไม่กล้าเข้าใกล้เลยเฮ้ยนะเห็นหนาม
อันนั้นบ่อปลา
งัวก็ 40ตัว
ว่าเงาเบิ่งอะ เนี่ยแป๊บเดียวนึงเนาะ
ตีไม่ได้
โอ้โห แป๊บเดียวนึง40
นี่
ตัวแล้ว
ดู
เนี่ยอย่างเงี้ยกินอร่อยกว่าพี่จูนกินก็อร่อยกว่าอินทผลัมอีก
ไอ้ ดูดอกมัน เนี่ย
เรือ
อร่อยกว่า
ดูเนี่ย นี่ดอกมันเนี่ย
เรือ
เดี๋ยวมันจะออกดอก มันจะออกดอกปุ๊บมันเอาตัวผู้มาผสม
เนี่ยปลา
เรือ
ไปบอกปลาแกดิ
นี่ดอกมันจะเป็นลักษณะเนี่ย
โอ้โห
กำลังเริ่ม
ว่าแล้วมันปลานิลบ้านกูเยอะแยะมันบอก
แต่พอมันออกดอกแล้วก็เอาตัวผู้มาผสมใช่ไหม
ใช่
ดอกตัวผู้ใช่ไหมครับ
ดอกตัวผู้มันมีต้นริมโน่นตัวผู้
เอาเรามา
อ๋อเราต้องปลูกไว้ต่างหากใช่ไหม
แล้ว ก็ตัวนี้ตัวผู้
เห็นแล้วกินตัวอะไร
ตัวเลยเนาะ
ตัวผู้20 ต้นน่ะมันจะมีสลับกันอยู่
อ๋อนี่เราต้องเอามาเอา
ใช่
เราต้องมาทำเองใช่ไหม
เรามาทำเองเรามาเคาะผสม
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงนั่งเราปล่อยมันก่อน
มันยังไม่โตนี่หว่าในป่าเนี่ย
อืมต้นสละ
เนี่ย
ลูกสละนะครับ
วิทย์ยังไม่โตเนาะ
อุ้ยโตมีก็มี
โตก็มีใช่ไหม
ไม่เคยได้
ไม่ใช่เบือนออกจากสระหมดแล้วมึงอ่ะ ฝนตกอ่ะ
ปล่อยตามธรรมชาติ
ได้โอ้ไม่ได้เอาอาหารให้มันกินเลยใช่ไหม
ก็ก่อนมาให้กิน
โอ้โหหมดอาหารไปเป็น
ปลานิลมันไม่ให้อาหารก็อยู่ได้
ร้อยๆห่วงมั้ง
มีบ่อปลาด้วยครับคุณผู้ชมครับ
นี่แน่นอน
นี่ครับอันนี้เป็นบ่อปลา
ไป
นิลนะครับปล่อยธรรมชาติ นะครับมีน้ำในน้ำมีปลาในนามีข้าว
รับ
อันนั้นไผ่เลี้ยงอะพี่
ในสวนมีไผ่
เออนี่ไผ่
มีต้นสละ
พวก
นะครับ
กอเพลอเลย
ผมตัวเนี่ยมันไหวทำ
ไผ่เลี้ยงนี่มันเป็นลูกเป็นอะไรเขาเรียกลูกหวาน
เนี่ย
ลวกหวานลวกหวาน
ไผ่หวานไผ่หวาน
ไผ่หวานเนี่ย
ลวกหวาน อันนั้นลวกธรรมชาติ
นะครับ
ไผ่หวานไผ่หวาน โอ้ยไปแล้วครับสมมติ
นะครับตอนนี้ก็พื้นที่ก็จะแฉะนิดหนึ่งนะครับเพราะ มันอยู่หน้าฝนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งนะครับติดตามช่อง นะครับสวนไผ่ดาวรุ่ง สวนไผ่ทองสุกดี ให้หน่อยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ